กอกนะคะ ตอนนี้สรกอกพามา เที่ยวอยู่ที่มาที่วัด กำลังดังฮิตฮอตอยู่นะคะ วัด มณีวงศ์นะคะ เพื่อนๆจ๋าวันนี้เป็นวันส่งท้ายปีเก่าขึ้นปีใหม่นะคะ สวัสดี FC ทุกคนที่เข้ามา ติดตามรับชมเนาะวันนี้สรกอก มา พามาว่า เดี๋ยวจะพาเก็บบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวจะขอ องค์หลวงปู่ท่านก่อนขออนุญาตท่าน ขอให้ท่านอนุญาตนะคะ ค่ะเพื่อนๆตอนนี้เรากำลังจะเดินเข้าไปเนาะ ค่ะ อันนี้เป็นอุทยานปฏิบัติธรรมหทัยนเรศนะคะ ที่สนกอกก็ได้ขออนุญาตองค์หลวงปู่ นาคาทั้งสี่ตระกูลแล้วนะคะ ขออนุญาตถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆได้รับชมด้วยกันนะคะ นี่คือ
เชิญเลยนะครับ
วัดมณีวงศ์นะคะ
อย่ารอใกล้ๆนะครับเข้ามาใกล้ๆนะพี่เดินออกมาเลยเดินมาก่อนก็ได้ครับพี่เดินมาก่อน
ที่
ยังไม่ต้องรีบฉันเขานะครับเดิน
ดาราหลายๆช่องกำลังมาถ่ายทำเนาะก่อนนะกอก็ขอเป็นส่วนหนึ่งที่จะพาทุกท่านเข้ามาชม เนาะ ในวัดแห่งนี้นะคะ เป็นวัดที่แบบว่าเปิด ปีนี้เป็นวัดที่ฮือฮามากนะคะ ที่ผู้คนมาทำบุญในวันสิ้นปีของปีพ.ศ. 2565 นะคะ ก็เก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชมด้วยกัน
พี่ถ้าใครถวายสังฆทานถวายที่หลวงพี่เลย
นะคะเพื่อนๆจ้ะ
อะไรที่มาใหม่เชิญได้เลยนะครับ
ก็บรรยากาศข้างในเนาะก็จะเป็น
ขออนุญาตที่ตักเข้าไปแถวนี้ได้เลยนะครับตักเข้าไปแถวนี้นะครับเป็นสองแถวได้นะครับตักเข้าไปเป็นสองแถวได้
ตรงนี้ก็จะเป็นที่ ท่านยมนะคะ
ขออนุญาต
ค่ะเรียงรายกันมีหลายหลายหน้าเนาะตามหน้านะ หน้าตามวันเกิดหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะก็เรียงรายให้ท่าน นะคะบรรยากาศที่อันนี้คือหลวงพี่ต่อหรือเปล่าไม่รู้นะคะใช่หลวงพี่ต่อจริงๆด้วยนะคะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะเพื่อน สอนตะกอกได้มาแวะมา
แล้วใครที่จะ
ทำบุญในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ
ให้หลวงพี่เนาะเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับเชิญได้เลยนะครับ
นู่นนะคะเพื่อนจ๋าก็คือ ประตูที่จะทางเข้าคนเยอะมากเนาะ ที่จะเข้าไปดูข้างในเป็นขุมทรัพย์อะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะ จะเป็นองค์นาคานะคะ เป็นองค์นาคาที่ สร้างไว้ในวัดนี้มีประมาณทั้ง4ตระกูลนะคะที่ท่านที่ ได้ข้อมูลมาเนาะก็ว่า นะคะ คนก็จะเหมือนก็จะแตะนะคะ ก็เข้ามาข้างในนะคะเพื่อนๆก็จะเป็น องค์ นาคาเนาะทั้งมีทั้ง สีเงินสีม่วง สีทองนะคะนี่ ขออนุญาต องค์นาคาทั้งสี่ตระกูลด้วยนะเจ้าค่ะลูกขอเผยแพร่ วัดแห่งนี้ให้เพื่อนๆได้ชมด้วยกันนะเจ้าค่ะเพื่อที่ไม่เป็นเกิดโทษภัยอะไรขอลูกขออนุญาตนะเจ้าค่ะ สวยงามมากเลยเพื่อนๆจ๋า เป็น นาคาลูกหลานทั้ง สี่ตระกูลนะคะอยู่ในนี้หมดเลยเท่าที่ได้รับทราบข้อมูลมาเนาะ แล้วก็จะเป็นองค์สีเงินเนาะ แล้วก็เป็นองค์สีทองตรงนี้นะคะ องค์สีทอง นะคะ
ท่านใดที่ไม่ได้ไหว้องค์ปู่องค์ย่านะจ๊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 ะ
ค่ะเพื่อนๆตอนนี้เราก็ได้ไหว้องค์ พ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าปทุมมาแล้วนะคะเดี๋ยว ก็ผู้คนก็แน่นมากนะเพื่อนจะเข้าไปดูข้างในเนาะ ว่ามี เป็นยังไง เนาะ เมื่อกี้นี่สนกได้ไหว้ตรงนี้นะคะเป็นบายสีเนาะ ชุดอยู่ที่199 บาทนะคะเพื่อนจ๋า
ท่านใดที่เข้ามาใหม่นะฮะเดิน
นะคะ ก็ไหว้
เข้าชมถ้ำพญานาคนะครับเลี้ยวซ้ายมือของท่านเลยนะจ๊ะ
พระประธานก่อน นะคะ
ประตูทางเข้าถ้ำพญานาคอยู่ด้านซ้ายมือของท่านนะฮะเลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยนะฮะเลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยตรงเข้าไปเลยนะจ๊ะ
นี่ค่ะ ตอนนี้ตรงนี้ก็คือจะเข้าไปถ้ำพญานาคนะคะ นะคะข้างในนู้นก็จะเป็น ถ้ำสมบัติหรือเปล่าคะ นะคะ โอ้เพื่อนๆจ๋าเป็น ประตู รัตน มณีบาดาลนะคะข้างในเป็นประตูรัตนมณีบาดาล เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปนะคะนี่ ว้าว ว้าวเลยเพื่อนๆค่ะ เนี่ย
เดินเข้ามาเรื่อยๆกันก่อนนะคะเข้ามาแล้วให้เวียนด้านซ้ายนะคะเข้าไปชมวังบาดาลด้านในกันก่อนนะคะเดินตรงเข้ามาเรื่อยๆกันก่อนค่ะด้านหลังจะได้เดินเข้ามาได้ด้วยนะคะ
นะคะข้างในนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าประตู วังบาดาลนะคะ นี่ค่ะก็จะมีละพญานาคเป็นพันๆเป็นพันๆองค์เลยนะคะ เขาบอกให้เบียนซ้ายมานะคะเพื่อนจะโอ้อลังการมากเลย คนเมื่อตายแล้ว บาทเดียวก็เอาไปไม่ได้ นะ ค่ะ ก็จะเป็น องค์นิมิตนะคะ กรรมนั้นเที่ยงเสมอและได้ผล ไม่ผิดตัวอ้าว เขาบอกให้เวียนซ้ายมาก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ นะคะ นี่ไงพ่อปู่องค์จำลอง พ่อปู่ศรีสุทโธอยู่ตรงนี้นะคะ เนาะ พ่อปู่ศรีสุทโธอ๋อองค์ท้าววิรูปักขะ องค์ท้าววิรูปักขะ กับพระนางนพเกศ นาคินีมหาเทวี นะคะ เห็นถึงได้เห็นหัวหรือเปล่า สูง นะคะคุณเพื่อนจ๋า อันนี้ปู่อือลือนะคะย่าแก้วกัลยา นี่ปู่อือลือ นะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆจ๋า นี่ปู่อือลือกับ ย่าแก้วกัลยานะคะ นี่ค่ะ นี่ ท้าวปู่สุวรรณ นาคราช นะคะท้าวปู่สุวรรณนาคราช โอ้ไม่เห็นหน้าเลยไม่ได้ โอเค เหมือนท่านก้มลงมาเนาะ ค่ะ อันนี้ก็พญาวาสุกรีนะคะ กับพระนาง กิริยานาคินีเทวี เพื่อนจ๋าพอดีสอนกอกเหลือบไปเห็น องค์ ท่านยิ้มอยู่ นะคะ เป็นหุ่นขี้ผึ้งเนาะ ทุกท่านจะเห็นหรือเปล่าไหมเนาะ ตอนตกแล้วก็ตกใจหมดเลยนะคะ ยิ้มอยู่นะคะเพื่อนๆจ๋าองค์ท่านยิ้มแล้วก็ส่องมาทางเราเลย นะคะ ก็จะเรียงกันอยู่สามองค์เป็น หุ่นขี้ผึ้งเนาะ เนี่ยนะคะ นี่ค่ะ ปัดแล้วนะคะตรงเนี้ยก็จะเป็นสมบัติเยอะแยะมากมายเนาะ นะคะเพื่อนจ๋า เขาจะเรียกว่าเป็น ถ้ำสมบัตินะคะ ห้ามจับนะเขาบอกห้ามจับ นี่นะคะก็จะเป็นหีบกุสมบัติ อยู่ในเมืองบาดาลนะคะก็จะ ลักษณะเป็นคล้ายๆจำลองไว้ให้เราดูว่าเป็นนี่คือเป็นถ้ำสมบัตินะคะ เพราะว่า พญานาคนี่ท่านจะเป็นที่ให้ เป็นให้พรที่เป็นแบบว่าให้เป็นคนที่เป็นองค์ที่ ให้สมบัติเนาะเวลาขออะไรเนี่ยท่านจะรวยมากท่านจะขอ ให้ท่านช่วย
ทำไมฉันถ่ายมันชัดขนาดนี้ทำไม
นี่ก็จะเป็นหีบสมบัตินะคะ หีบสมบัติต่างๆเนาะแล้วก็จะเป็นแก้วแหวนเงินทอง กับปู่ฤาษีเนาะ นี่ตรงนี้ทางที่เราเข้ามาก็จะเป็นพระประธานใหญ่นะคะเพื่อนจ๋า
ให้เดินเข้าได้นะครับเดินเข้ามาเรื่อยๆนะครับ
นะคะ ก็จะให้คนเข้าไปกราบไหว้บูชากันข้างในเนาะ
เดินตรงเข้าเรื่อยๆเลยนะครับเดินเข้ามาเรื่อยๆวัดนะครับ รองเท้าไม่ต้องถอดเลยนะครับเดี๋ยวจะหายนะครับเดี๋ยวจะโดนเตะไปไกลนะครับวันนี้นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะครับ
ฮัลโหล
ขอความร่วมมือทุกท่านด้วยนะครับ เดินวนรอบพระประธานหนึ่งรอบนะครับแล้วจะเจอป้ายทางออกนะครับเดินขึ้นมาด้านหน้าพระประธาน
ตรงนี้เป็นคลังสมบัติแบบ ถ้ำสมบัติ แบบอลังการใหญ่กว่าเมื่อกี้อีกนะเพื่อนๆจ๋า
เรื่อยๆนะครับเดิน
อันนี้เยอะเยอะกว่าเมื่อกี้นี้
ระวังเสื้อผ้ากระเป๋าของท่านเกี่ยวคอสมบัติตกลงมานะครับยืนห่างนิดนึงนะครับ
โอ้โห เมื่อกี้เราไปถ้ำเล็กตอนนี้ถ้ำใหญ่
นักท่องเที่ยวเยอะ
สมบัติ
หลังรอเข้าอีกเยอะเลย
เยอะมาก
ขยับเดิน
ตรงนี้คือท้องพระคลังเลย
นะครับด้านหลัง
นะคะ
เข้าได้นะครับ
อ๋อนั่นก็จะมีพ่อปู่ท่าน แก้วแหวนเงินทองนะคะเพื่อนจ๋าโอ้ยแต่นี้ยิ่งสวยใหญ่เลย ว้าว อลังมากเลยเพื่อนจ๋า บอกไม่ถูกตรงนี้คือแบบ เมือง มหาสมบัติเลย นะ ยังไม่จบยังไม่จบนะคะเพื่อนๆจ๋าเป็นท้องพระโรงใหญ่มากเลย ตรงเนี้ยเป็นแบบใหญ่ยาวกว้างๆเนาะ นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวประชิดใกล้เลยนะคะประชิดเลย สาธุแก้วแหวนเงินทองลูกรวยโภคทรัพย์ <laughs> ก็เหมือนกับแบบว่าทำให้เราได้มาชิดใกล้ขนาดนี้นะเพื่อนๆจ๋าก็จะเป็นแบบว่า ให้เรา เลือกว่าเราจะมีกิเลสหนาไหมเนาะที่เราอยู่ได้อยู่ใกล้กับ สมมติว่าเป็นเรื่องจริงที่เราได้เจอแบบนี้เราจะมีความโลภความอะไรไหมเนาะที่มีสมบัติเยอะขนาดนี้นะคะก็จะเป็นเหมือนกับว่า ท่านก็จะลองใจแหละว่าเราจะหยิบอะไรของท่านออกไปบ้างเนาะ นะคะ ก็คือมีพญานาคอยู่ทุกซอกทุกมุมนะคะ อันนี้เป็นทางออกนะคะเพื่อนจ๋า เป็นทางออกเนาะตรงนี้ <laughs> ตกหลุม ก็จะเป็น ตรงนั้นก็จะเป็นไม่รู้กี่เสียนนะ1 2 3 5เสียน นะคะอันนั้นคือพญานาค5เสียนเนาะองค์ใหญ่นะคะเพื่อน ตรงนี้ก็คือจะเป็นทางออกแล้วเนาะเข้ามาจนหลง ไม่รู้ว่าตรงไหนเป็นทางเข้าทางออกอะ เดินไหลไปตามเพื่อนๆนี่เขาเขียนว่าทางออกเบลอเลยนะคะ นี่เราก็เดินตามเขาออกไป
ตรงนี้ยังปั้นไม่เสร็จเลย
จ้ะ โอเค เยอะมาก ทางเข้ากับทางออกก็ไม่ใช่ทางเดียวกันนะคะเพื่อจะ เราก็เข้ามาอีกทางหนึ่งแล้วก็ทางออกอีกทางหนึ่งเนาะ นี่ก็จะออกกันออกไปตรงนี้ คือก็ยัง ประติมากรรมก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีนะคะเพื่อนจ๋าก็ยังมีส่วนอีกส่วนหนึ่งที่ยังทำไม่เสร็จนะคะแต่ก็เปิดให้ผู้คนได้เข้ามา ชมเข้ามาทำบุญนะคะ นี้ก็จะเป็นทางที่กำลังจะเปิดทางออกเนาะแต่ก็ยังไม่สมบูรณ์ก็เลยต้องไปใช้ทางนี้ก่อน นี่คือ ให้อาหารอะไรเอ่ยอ๋อข้าวสาร ทำบุญข้าวสารอ๋อนี่ไง ข้าวสารที่ตักบาตรข้าวสาร นะคะเพื่อน ก็เป็นหลายๆอริยบทเนาะเท่าที่มีให้ ทำบุญหลายๆอย่าง แล้วแต่ความศรัทธา นะ ฤาษีนะคะ ฤาษีสามเศียรตรงนี้ นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋า ก็จะเป็นทำบุญตักบาตรไปเรื่อยๆเนาะ นะคะ แต่ ฤาษีก็มีหลายตนแต่ไม่ได้นับหรอกค่ะนะคะก็คล้ายๆกัน แต่หลายอริยบทเนาะ นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋าก็ได้ออกมาสู่ภายนอกแล้วภายนอกที่ เราได้ซื้อบายสีพญานาคนี้พ่อปู่ศรีสุโธตรงนี้เนาะ พ่อปู่ใหญ่ตรงนี้ก็ นะคะก็ จะได้เดินออกไป ชม อ๋ออันนี้ก็จะเป็นของที่แบบว่า ซื้อถวายเนาะนี่ นะคะซื้อที่ระลึกสิ เป็นซื้อถวายที่ระลึก อันนี้ก็จะเป็น
ไม่ได้ นี่ลอย
เป็นกรอบรูปนะคะเป็นกรอบรูปพญานาคเนาะ เนี่ยราคาก็ติดไว้ให้เลยนะคะถ้าท่านใดที่อยากจะ เอาไป บูชาที่บ้านนะคะ เป็นพญานาค มี เป็นรูปภาพเป็นรูปเขาเรียกอะไรรูปภาพนูน นะคะพร้อมกรอบนะคะ จะเป็นที่วัตถุมงคลเนาะ นะคะเพื่อนจะ
โอนได้ไหม โอนได้ไหม
หีบสมบัติก็ มีให้เช่านะคะเพื่อน1,500นะคะกรอบ1,100เหรอ อ๋อแล้วก็อันนี้ เอาใส่หน้ารถนะคะ องค์ละ100เอง นี่100เดียว อันนี้ก็จะเป็นสร้อยข้อมือ และพร้อมกับธูป เสียงทายนะคะเป็นธูปเสียงทายเนาะวัตถุมงคล อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายใน ที่ภายใน ข้างนอกถ้ำนะคะในถ้ำก็อีกเป็นอริยบทหนึ่งอันนี้ก็คือเป็น ห้องโถงเนาะเรียกง่ายๆว่าเป็นห้องโถง
ที่
ที่จะมีให้เราทำบุญแบบหลากหลายมากนะคะ
ดีอย่างยิ่ง
นี่ก็จะเป็นทำบุญเทวดานะคะ
มาก
นี่ค่ะ
ต่อ
อันนี้ก็คือทำบุญกับเทวดา
100 บาทนะครับได้รับเหรียญนะครับได้รับเหรียญจากหลวงพี่
นะคะ นี่เทวดา
นะครับเหรียญนี้ความหมายดีมากที่พิธีพุทธพิธีหลวงปู่ศรีสุโธ
นี่ค่ะเพื่อนจ๋า เรียงรายกันมากเลยเทวดา
เหรียญนี้นะครับมีความหมายตรงที่ว่า
หลาย ปางเดียวกันหมดเลยแต่ไม่รู้ว่า
ใช้นะครับเหรียญเป็นเหรียญเหรียญใช้
นะคะเหมือนคล้ายๆปางเดียวกัน
มีจริงไม่มีที่สิ้นสุดนะครับและยิ่งได้รับจากมือหลวงพี่ด้วย
แต่ ค่ะ
ยิ่งดีคูณทวีนะครับเพราะว่าหลวงพี่ต่อมีความหมายที่ว่า
เพื่อนจ๋า
ต่อเงินต่อทองนะครับต่อโชคต่อลาภต่อวาสนาต่อเพิ่มขึ้นไป
เยอะมากเลยน่าจะเป็น ร้
จะได้ทุกท่านที่เรามาภายในครับยังไม่ต้องมา
อยกว่านะเพื่อนจ๋า เนี่ย เกจินะคะเพื่อนจ๋าเป็นเกจิ
จะได้ทุกท่านเลยนะครับจะได้ทุกท่านถือเป็นโอกาสดีครับ
โอ้เยอะมากเลย เริ่มตั้งแต่สมเด็จโตเนาะ
เลยนะครับ
นู้นนะคะเพื่อนจ๋า
ที่หลวงพี่ต่อนะครับคุณศรีรัตน
ใช่ปะ หลวงปู่มั่นปะ
ท่านได้เลยมาเช่าเรียนได้
เราไม่ได้มองฝั่งนู้นเลยเพื่อนเอ้ย
ที่เข้าพิธีพุทธภิเษกนะทุกครั้งที่ทำพิธีครับได้นำลงมา
ค่ะ จะเป็นเกจิอันนี้หลวงปู่แหวนนี่จำได้เลยนี่
พอถึงจะได้เป็น
เนี่ยจำได้เลยหลวงปู่แหวนหน้า
มงคล ต่อตัวเราต่อทุกท่านที่เข้ามานะครับท่านใดที่ร่วม
หลวงพ่อสด นี่ค่ะจำได้เลยนี่หลวงพ่อสดหลวงปู่แหวน
ได้ทุกท่าน วันนี้ถือเป็นโอกาสดีมากถ้าท่านใดนะครับที่ร่วม
อันนี้ไม่แน่ใจ นะคะ
ร่วม
ที่จำหน้าได้นี่คือหลวงปู่แหวนหลวงพ่อสด
มา
นะคะ
จะได้รับเหรียญจากหลวงพี่
แล้วก็
ไม่ใช่
ก็ไม่
จะได้รับเหรียญจากหลวง
ได้ นี่ไงหลวงสมเด็จโตนี่ค่ะ
ความหมายดี
นี่ค่ะ เพื่อนจ้ะ
ชื่อที่ดี
องค์ท่านจะแปลกจากเพื่อนเพราะว่าใช้มื
โตและ
อกำปั้นต่อกันเนาะเราจะจำอริยบทท่านได้ง่ายมากของ
มีจริงไม่มีที่สิ้นสุด
สมเด็จโต
มีจริงไม่มีที่สิ้นสุดและยิ่งได้จับกับมือหลวงพี่ด้วยยิ่งดีคูณทวีนะครับยิ่งดีคูณทวีความหมายของหลวงพี่
ค่ะ ค่ะ
ต่อชีวิตต่อเงินต่อทองนะครับต่อโชคต่อลาภต่อวาสนาต่อยิ่งยิ่งขึ้นไป
เป็นหุ่นขี้ผึ้งนะเพื่อนๆน่าจะเป็นพันองค์หรือเปล่า ยาวมากเลย
เชิญได้นะท่านใดที่จะให้หลวงพี่ต่อนะครับข้อศีรษะเพื่อเป็นสิริมงคล
นู้นนะคะ ที่จำได้เห็นอยู่ในนี้ก็มี 3 องค์แล้ว
เชิญได้ทุกท่านเลยนะครับวันนี้ถือเป็นโอกาสดีมากๆนะครับ
นะ
โอกาสนี้เหรียญนี้นะครับที่แจกในวันนี้นะครับเหรียญที่หลวงพี่ต่อที่ท่านใดร่วมบุญ100 บาทท่านใดร่วมบุญ100 บาท นะครับเชิญได้ทุกท่านเลยนะครับท่านใดที่จะให้หลวงพี่ต่อนะครับนำไม้เท้าพญานาคนะครับเคาะศีรษะเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับเชิญได้ทุกท่านนะครับ นำไม้เท้าพญานาคที่ท่าน
จ้าเพื่อนๆตอนนี้ก็ทางออกนะคะทางออก
ขอ จากไป นะ สิ่งใดที่ท่านขอก็ขอให้
ทางเข้า วังพญานาค
ได้ดับไปในสิ่งที่ท่านขอนะครับวันนี้ถือเป็นโอกาสดี
อันนี้ก็คือเป็นทางเข้าเหมือนกันแต่ยังไม่ได้เปิดนะคะเพื่อนจ๋าก็เป็นประตูที่
ยิ่งขึ้นนะครับในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่หลวงพี่ต่อได้นำไม้เท้าพญานาคนะครับลงมาเคาะศีรษะเพื่อเป็นสิริมงคล
มี องค์รักษา ไม่รู้เรียกองค์อะไรก็คือยังไม่สำเร็จยังไม่มีชื่อนะคะ
และนี่คือส่วนท่านใดที่ร่วมสร้าง
เพื่อนจ๋า แล้วก็ทางออกแล้วนะคะ
พญานาค100 บาท
ก็ออกไปสู่โลกภายนอก
นะครับ 100 บาทจะได้รับเหรียญนะครับเหรียญพุทโธวิริยะศรีสุวรรณ
ออกมานี่ก็ไม่รู้ว่า ไปอยู่จุดไหนนะคะ เพราะทางเข้ากับทางออกไม่เหมือนกัน
จากหลวงพี่ และนี่คือส่วนที่ความหมายของดีนะครับความหมายของดีนะครับความหมายของดีพุทโธวิริยะศรีสุวรรณ
นี่ค่ะเพื่อนจ๋า โอ้ยเอียง อ๋อนั่นนะ
ความหมายก็คือ
อันนั้นก็เป็นโบสถ์เนาะ บรรยากาศผู้คนมาทำบุญในวัน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะเพื่อนก็เพื่อนที่ FC ที่เข้ามาดูทุกท่านนะคะ อันนี้ก็เป็นท้าว เวสสุวรรณนะคะหาบสมบัตินะคะเพื่อนจ๋า สาธุ นี่ สาธุสาธุ เป็นองค์เทพสุวรรณสามตน หาบสมบัตินะคะเพื่อนจ๋านี่ก็จะเป็นวัตถุมงคล นะคะ แล้วก็จะมี ไหว้เนาะข้างในนี่ก็จะเป็น ของที่ทำให้ไหว้แล้วก็ข้างในนี่ก็จะเป็นทำเป็นเหมือนกับ เขาเรียกอะไรศิลปะหน่อยนะคะก็จะเป็นร้านอาหารข้างในนะคะเป็นร้านอาหารข้างเราไม่เข้าเป็นร้านกาแฟเนาะ เพื่อนจ๋าก็ นี่ค่ะคุณ ผู้คนก็มาอยู่ตรงนี้นะคะออกมารอ ที่ใครที่เข้าไปแล้วก็ออกมานั่งรอกันเนาะก็ ทำสถาปัตยกรรมให้น่าชมเหมือนกับ ดึงดูดผู้คนให้มาเที่ยวเนาะ นะคะ กวนอิมนะคะเพื่อนจ๋านี่ข้างหน้าเลยนี่ สาย แม่กวนอิมก็มานะคะ ความสง่าอยู่หน้าวัดเลยนะคะนี่ทางเข้าเลย พระโพธิสัตว์กวนอิมสาธุขอเป็นสิริมงคลแก่ ลูกที่ได้มาวันทำบุญในวัน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆในปีต่อๆไปด้วยนะเจ้าค่ะสาธุสาธุสาธุขอให้เกิดผลโชคลาภลูกขอ บ้านหนึ่งหลังก็พอนะปีหน้านี้ขอ พระแม่จงอวยพรจง ประทานพร ขอให้ลูกได้สมปรารถนาด้วยเถิดนะคะ ลูกยังไม่มีบ้าน เนี่ยนะคะเพื่อนๆบรรยากาศหน้าวัดก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเพื่อนจ๋าก็จะมีพระองค์ พระประธานพรองค์ใหญ่เนาะแล้วก็พระมี พระเลไล องค์ปางเลไลนะคะ นั่งอยู่ข้างหน้าเลยแล้วก็มีเทวดา นะคะข้างในก็จะเป็นโบสถ์นี้ เรามา เดี๋ยวเข้าไปกราบพระประธานกันนะคะนี่คือเป็นโบสถ์ข้างในที่บอกว่า โบสถ์นี่ก็เป็นโบสถ์เก่า นะคะเดี๋ยวมาไม่เข้าไปกราบ พระองค์พระประธานเดี๋ยวมาไม่ถึงเนาะนะคะเพื่อนๆจ้ะ ดร.เกยูน โชคล้ำเลิศ นะคะอันนี้ก็จะเป็นพระประธานนะคะ ไป โอเคก็จะเป็นโบสถ์โอ้ลมเย็นเย็นดีนะคะเพื่อน เย็นมากเลย ทีนี้ก็จะ เป็นองค์ พระประธานใหญ่ นะคะเดี๋ยวเรากราบไหว้กันสักครู่หนึ่งนะคะ ค่ะเพื่อนๆก็ตอนนี้เราก็ได้ออกมาอยู่ข้างนอกแล้วนะคะอยู่ที่ด้านนอก ของวัดแล้วนะคะก็สนกก็จะเดินออกแล้วนะคะตอนนี้เราก็จะได้ เดินทางกลับนะคะยินดีต้อนรับค่ะก็หน้าวัดก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนจ๋าก็ ถ้าใครชอบนี้สนกอกพามา ทำบุญเนาะในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะวัดมณีวงศ์นะคะ วัดมณีวงศ์ ที่จังหวัดนครนายกนะคะเพื่อน ก็ถือว่าเป็นวัดที่กำลัง ผู้คนให้ความสนใจเนาะ ก็ ยังไงคลิปนี้สนกอกก็เอาบุญมาฝากนะคะ รวยๆเฮงๆทุกคนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะเพื่อนจ๋าก็ ไม่เจ็บไม่จนเนาะ รวยๆเฮงๆปังๆสุขภาพแข็งแรงเนาะก็ปีใหม่นี้สนกอกก็ ขออวยพรให้ทุกท่านเพื่อนๆ FC ที่เข้ามาชมและติดตามเนาะก็ขอให้ รวยๆเฮงๆปังๆไม่เจ็บไม่จนทุกคนนะคะยังไงก็ฝากติดตามช่องสนกอกเนาะ ตาม Subscribe ให้ด้วยนะคะวันนี้ก็ จะลาท่านผู้ชมไปนะวัดนี้คลิปนี้เนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไปสนกอกจะไปที่ไหนอีกก็ติดตามไปด้วยกันนะคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ